ใช่ ถ้าใครถามว่าฝนเคยเป็นดาราไหม ฝนพูดไม่ออกรู้ป่ะ พูดไม่ออก จะว่ากูเคยไหมหรอกูเหมือนเคยนะกูเคยหลายเรื่องด้วยรู้ป่ะ งงมากเลยถ่ายหนังแต่ละเรื่องพอแผ่นออกมาปุ๊บไอ้เหี้ยกูอยู่ในหนังโป๊ my god นี่กูถ่ายหนังแบบนี้เหรออะไรเงี้ย ฝนไม่เคยเล่นอะไรหวือหวานะ แต่ฝนเสือกไปอยู่ในหนังแบบนั้นนะ แต่โหฝนรับไม่ได้ต้องมานั่งซื้อแผ่นทุกวันนี้แผ่นหนังไอ้นั่นยังอยู่เลยนะไอ้แผ่นหนัง <laughs> หนังอะไรวะหนังแผ่นอะ เก็บไว้เพียบเลยกวาดซื้อไอ้เหี้ยอายชิบหายเลยช่วงนั้นกูแผ่นกูออกแล้วตายแล้วกูสาคุยโม้ไว้กูเป็นดาราอะไรอย่างเงี้ยที่ไหนได้เหี้ยกูออกมาหน้าเบลอเลย นวลนางนวลละออ my god คือแบบอุ้ย กูนี่พลาดมากพอหนีเรื่องแรกปุ๊บกูไปย้ายค่ายเลยไปค่ายอื่นพอค่ายอื่นปุ๊บเอาอีกไม่พ้นเอ๊ะถึงว่าทำไมแคสง่ายจังวะน้องสวยๆอย่างนี้รับเลย หนูได้บทอะไรพี่หนูของหนูไม่ love scene นะของหนูไม่มีโป๊นะ แล้วน้องมาไงมาที่นี่เนี่ยใครสมัครมาใครพามา ก็หนูว่าไอ้ค่ายนั้นอ่ะมันเป็นค่ายหนังผลิตหนังแบบแนวนั้นน่ะหนูก็เลยกลัวหนูก็อยากเป็นดาราหนูมีความสามารถในด้านการแสดงมากเลยนะพี่อะไรเงี้ย พี่เชื่อ เดี๋ยวน้องไม่ต้อง cast หรอกพี่รับเลยให้เป็นนางเอกเลยฝนก็จริงเหรอพี่หนูเป็นนางเอกเลยเหรอค่าตัวเท่าไหร่ 1,800ช่างแม่งมันพี่ 1,800 ก็ 1,800 วะอย่างน้อยก็หนูเป็นนางเอกเลยเหรอใช่ใช่ใช่เสือสมิงไหมน้องเหมาะกับน้องนะเสือสมิงเหรอ พูดไปเรื่อย พี่มวยไทย พี่ซื้อแผ่นหนังหนูเปล่า หนูขาย 2,000 ถ้าพี่บอกว่าหนูพูดไปเรื่อยพี่ไม่เชื่อในสิ่งที่หนูพูดใช่ไหมพี่ไม่เชื่อใช่ไหมว่าหนูแบบ เคยเล่นหนังแผ่นมา ซื้อหนู 2,000 หนูมีแผ่นเยอะเลย หนูเล่นเองเนี่ยแหละหนูไม่ได้เล่นเรื่องเดียวด้วย นางเอกพูดได้เลยแนทเกษริน คนที่สองเอมมี่ นะคนที่สาม ตัวหนูเองเนี่ยแหละเป็นนางเอกหนังแผ่นนี่ <laughs> แต่โชคดีที่มันไม่มีซีนแบบนั้น จริงหนูนี่เจอมาแบบหนูพ้นนี่พอมาจากเรื่องแรกปุ๊บพอมาเรื่องนี้ปุ๊บ พื้นๆมากเลยนะแต่นัดถ่ายเป็นวันเอาวันนี้ของฝนเอาวันอื่นนะไอ้พี่แล้ววันอื่นนะอ๋อของคิวคนอื่นอ๋อโอเคที่ไหนได้ พอตัดต่อมาแล้วปุ๊บแล้วเนี่ย มาเลย อุ้ยเอมมี่มาไงวะเอมมี่นมโตๆเอมมี่อะแม็กซิมอะ เรื่องเดียวกับกูเหรอเนี่ย ใครวะคือตอนนั้นไม่รู้พอมาปุ๊บท่าน ฉันคิดถึงเธอ ดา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  ดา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  โอ้คือแบบโอ้ my god ไอ้กูอีกแล้วเหรอกูเอาอีกแล้วเหรอ my god นี่กูโดนอีกแล้วใช่ไหมสักพักหนึ่งไม่เข็ดเอามาเลย เอาลายเซ็นมาเพิ่มอีก 1,000 มาเลยพี่เอาเปล่าถ้าอยากสนใจหนังที่ฝนเล่นทักมาเลยพี่แผ่นมีพี่ฝากซื้อไว้เยอะจริงสักพักหนึ่ง ไม่เข็ด ความที่เราดิ้นด้นอ่ะดันทุลังอ่ะไม่เป็นไรเว้ยครั้งแรกไม่ใช่ครั้งสองไม่ใช่ ครั้งสามแล้วกันครั้งสามมาปุ๊บเจอเลยครับ พี่แนทเกษริน เฮ้ย เจอตัวแม่เลยเว้ย ฝนก็ถามนะคนแต่งหน้าพี่ แนทเขามากองไหนอ่ะ อ๋อ ก็คนละกองกัน ของอะไรนะไอ้ดอกงิ้วอะไรก็ไม่รู้อะ แล้วหนูล่ะ หนูใส่โศกว่ะ อ๋อคนละกองคนละกอง คิดมาก เรานี่เราดีนะเราได้เล่นกับตัวเอก ฝนก็ เนาะ ฝนก็ดูแล้วเฮ้ยทำไมเขาใส่ชุดแนวเดียวกับหนูอะมันต้องดันนมอย่างนี้แหละปิ้นๆนิดนึงอะไรเงี้ยเฮ้ยในบทมันไม่ได้มีแบบนี้นะไม่เป็นไรหนูก็เซ็กซี่ได้นะไอแนวนี้เกาะอกเลยนัดแป้นไทยๆเลยครับ มาแล้วครับฉากแรกชื่ออีจันสุดา อีคนใดมาคบชู้สู่ชายในบ้านของกูเอ็งจะต้องรับโทษเยี่ยงนี้ อีลำไย แบบว่าคือแบบตามบทอะฉันเป็นเมียหลวงอะสุดท้าย แล้ว พี่นัทก็ออกมาปุ๊บ เป็นนางเอกแต่เป็นคนรับใช้ก็โดนฝนนี่โขกสับเว้ย มันก็เลยกลายเป็นหนังเรื่องนี้มาแต่อีตอนฉายไอ้ดึกดื้อดึกดื้อกันอะมันไม่ได้มีฝนอยู่ไงเข้าใจปะ มันคนละฉากกันแต่พอมาตัดต่อปุ๊บ โอ้โห กูเอาอีกแล้วเฮ้ย กูหนีไม่พ้นหลังจากนั้นปุ๊บ กูพอเลย ดันกูยอมเป็นตัวประกอบในหนังเรื่องสีวันเป็นบทบู๊ดีกว่ากูไม่เอาแล้วดารากูเป็นตัวประกอบเนี่ยแหละดีอย่างน้อยกูก็ได้อยู่ในกองถ่ายอย่างน้อยกูได้ทำในสิ่งที่กูรักนะ ขายอย่างเจ้า <laughs> ไม่ได้ขายอย่าง ไม่ได้ขายอย่างค่ะพี่อันนี้หนูพูดเล่าให้ฟังค่ะถ้าพี่เข้ามาใหม่เนี่ยพี่อาจจะงงนะหนูคงไม่พูดซ้ำหรอกคนดูได้อะครับจากแผ่นใช่คนดูได้อะ เธอดูได้อะไรวะ นั่นแหละ ฝนก็เลยแบบ นั่นแหละ ล่มสลายเลยความฝันฝนอยากเป็นดารามาก ใช่ มันก็เลยนะ พอแผ่นออกปุ๊บก็ทำใจไม่ได้ก็ไปกวาดซื้อมา ไอ้หนังกับ แนทก็ กวาดซื้อไปขายหมดแล้ว ไอ้ของไซโศก นี่พูดชื่อเลยนะ แล้วก็ มาไอ้ของไอ้รับข้างคืนนะไม่มีแผ่น นะคะ ได้แต่เก็บเป็นวิดีโอไว้ว่าตอนเราถ่ายเข้าฉากยังไง แล้วก็มีอันนึง เป็นอันนี้ของเราเลย นะ มีอยู่2แผ่นมั้ง2ชุด เพียบ <laughs> คือกูอายมาก <laughs> ใช่ แต่ก็ถือว่าเป็นการทำในสิ่งที่แบบตื่นเต้นดีนะ ถึงมันไม่ได้มีอะไรเสียหายมากมายนักหรอก แต่แค่ชื่อเราไปอยู่ตรงนั้นมันก็ <laughs> สุดติ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะพี่ คนดูได้อะไรจากหนังแผ่นไม่ได้เลยเลย มันเป็นหนังที่คลาสสิกอะ อีโรติก เข้าใจปะ มันไม่ได้แบบขนาดนั้นหรอก แบบแค่เราแบบนะ นั่นแหละค่ะพี่ ถ้าใครสนใจ ทักมาในข้อความของ TikTok ค่ะ หนูอยากได้นะ เงินไวดีด้วยดีไม่ดีนะ ก็ไม่แน่นะ หนูอาจจะมีเงินผลิตน้ำหอมก็ได้นะ ลดของผู้หญิงก็ได้นะ ของผู้หญิงวางเงิน 15,000นะ ของผู้ชายวางเงิน 12,000นะ ก็ไม่แน่นะ ถ้าพี่อุดหนุนซื้อหนังจากหนูอะ ก็อาจจะแบบ หนูก็อาจจะมีเงินก้อนนะ คิดดูแล้วกัน คนละ 2,000 2,000 2,000 2,000 เนี่ย อุ้ยแซ่บ จริง ที่จะเอาบอกนะ หนูจะได้ไปนับในโกดัง หนูน่าจะมีเยอะอ่ะ เมื่อก่อนหนูไม่กล้าขายนะ หนูอายเขา แต่ตอนเนี้ย <laughs> หนูเฉยๆแล้วค่ะพี่ กูอยากได้เงินมากกว่านะคะ อ่ะ ถึงเวลาที่หนูจะต้องวางแล้วค่ะพี่